คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ แม่หญิง บารมีพารวย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องที่จะทำให้คุณรวย ใครไม่รวย แต่เรารวยค่ะ มาพบกันกับเลขแม่นๆ ของอาจารย์ตี แอดฟ้า และเฮียสายลม แต่ละสำนักก็มีผลงานเข้าติดต่อกันมาแล้วสองงวด แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลเลขเด็ด ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ ไปเริ่มกันกับอาจารย์ตี เป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง แอดมินก็เคยนำมาลงคลิปอยู่นะ สถิติทั้งหมด สี่ งวด สิบหก ตุลาคม ให้ หกสี่สี่ และให้ สี่สี่ กับ สี่หก สี่สี่ ก็เข้าเลขล่างเต็มๆ สำหรับ สี่หก ก็เข้าบนเป๊ะๆ ยังมีเลข หกสี่สี่ ที่เข้าบนฟ้าเป็น สาม ตัวกลับด้วยค่ะ หนึ่ง พฤศจิกายน สะดุดไปนะ สิบหก พฤศจิกายน สี่หนึ่ง ก็มาล่างเป็นตัวกลับ กลับมาทำผลงานได้ในงวดนี้ และ หนึ่ง ธันวาคม งวดที่ผ่านมา เจ็ดเก้า ก็เข้าบนฝาเป็นตัวกลับเหมือนกันค่ะ ผลงานทั้งหมด สี่ งวด เข้าวิน สาม งวดค่ะ มาดูกันต่อในงวดนี้ สิบหก ธันวาคม อาจารย์ตีให้ สาม ตัว เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง กับ เจ็ดสามสอง เลข สอง ตัว มี สองหนึ่ง สามหนึ่ง กับ สามสอง สามหนึ่ง ก็ตรงกันเลยกับ แอดสุย และ สองหนึ่ง ก็ตรงกันกับเลขของแอดกุ้งเต้น กับเลขใบฟ้า รอรุ้นกันว่าเลขของอาจารย์ตีจะเดินดีต่อเนื่องเป็นงวดที่สามไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อด้วยเลขเด็ดของแอดฟ้า สิบหก พฤศจิกายน ให้ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ก็เข้าล่างตรงๆ หนึ่ง ธันวาคม ให้ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ก็มาบนเป๊ะๆ ก็เป็นข้อมูลใหม่ แอดมินเพิ่งจะเห็นข้อมูลในงวดนี้นะ จริงเท็จยังไง แอดมินไม่แน่ใจ ยังไงก็แคปเอาไว้ดูกันก่อน งวดนี้แอดฟ้าก็ให้มาแล้ว สิบหก ธันวาคม สาม ตัวมี เก้าสามศูนย์ กับ เจ็ดหนึ่งศูนย์ สอง ตัวมี สามศูนย์ สามเก้า เก้าศูน หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด กับ เจ็ดศูนย์ เลข หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ กับ เก้าศูนย์ ก็ตรงกันเลยกับเลขของ แอดเค แล้วแต่ดวง มาดูกันว่างวดนี้ แอดฟ้าจะทำผลงานเป็นงวดที่สามไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเลขเด็ดของเฮียสายลม เป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง แอดมินก็ได้เห็นข้อมูลของงวดที่แล้วเหมือนกัน สิบหก พฤศจิกายน ให้บน เก้าศูนย์ บนก็ออก เก้าศูนย์ ตรงๆค่ะ ล่าสุด หนึ่ง ธันวาคม ให้บน เก้าหนึ่ง เลขก็ออก เก้าหนึ่ง แต่ไหลลงล่างไปนะ งวดนี้ สิบหก ธันวาคม ก็ให้มาแล้ว เฮียสายลม ให้สามตัวบน เจ็ดหนึ่งศูนย์ กับ เจ็ดหกศูนย์ ให้สองตัวบน หนึ่งศูนย์ กับ หกศูนย์ สำหรับสองตัวล่าง ให้ แปดศูนย์ กับ แปดสอง เลข เจ็ดหนึ่งศูนย์ ก็คล้ายกันกับเลข เจ็ดศูนย์หนึ่ง ของแอดกุ้งเต้น และยังตรงกันเป๊ะๆกับเลขของแอดฟ้า เลข หนึ่งศูนย์ ก็ตรงกันกับแอดกุ้งเต้นและแอดฟ้าด้วยค่ะ รอดูกันว่าเลขของเฮียสายลมจะเข้าติดกันเป็นงวดที่สามไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ทั้งหมดนี้ก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ